สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนและช่อง Kumuang Property เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เจนพาทุกคนมาชมบ้านในตัวอำเภอเมืองค่ะ เป็นบ้านมือสองและเป็นมือสองสภาพใหม่มากนะคะ ตอนนี้นะคะเจนอยู่กันที่หมู่บ้านสีวลีราชพฤกษ์ค่ะ ติดถนนวงแหวนรอบกลางเชียงใหม่เลยค่ะ ตรงนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ โครงการนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนส สนามเด็กเล่นค่ะ สวนสาธารณะ แล้วก็การรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนดูบริเวณรอบๆบ้านของโครงการนี้ก่อนนะคะ ภายโดยรอบของโครงการค่ะ เป็นธรรมชาติร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากค่ะ ตัวถนนของโครงการนะคะ จะกว้างอยู่ประมาณ แปด เมตรเลยค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ ตรงนี้นะ หลังนี้เขาให้เนื้อที่มาถึง เก้าสิบสอง ตารางวาเลยค่ะ แล้วก็ตัวหน้าบ้านของเขาจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ หลังนี้นะคะเขาจะมีให้ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรค่ะ จะเป็นบ้านเป็นไทยบ้านเปล่านะคะ ตรงโรงจอดรถนะสามารถจอดได้ถึง สอง คันเลย เขาก็จะมีหลังคาโรงจอดรถให้ด้วยค่ะ ที่ให้มากับหลังนี้ เดี๋ยว เจนพาทุกคนเข้าประตูหลักกันนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านใน ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เดิมๆเลยค่ะ จะเป็นบ้านเป็นบ้านเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ตัวบ้านของเขาจะติดเป็นประตูสองชั้นนะ เป็นบานสไลด์กระจกที่เป็นกระจกโปร่งแสงแบบหนา แล้วก็เขาจะติด มุ้งลวดให้เรียบร้อยค่ะ และส่วนที่เจนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องโถงหรือเป็นโซนห้อง living room นะคะ ตรงนี้เราจะจัดเป็นมุมโต๊ะรับแขกหรือห้องรับแขกก็ได้ ตรงนี้โซนของเขาจะค่อนข้างกว้างเลยค่ะ โดยบริเวณข้างบ้านนะคะ ของเขาก็จะทำเป็นประตูช่องแสงเป็นบานสไลด์กระจกค่ะ ให้แบบว่ารับธรรมชาติ ตรงนี้นะคะจะมีพื้นที่เหลือด้านข้าง สามารถทำเป็นสวนหรือว่าจะลงสระว่ายน้ำเล็กๆ ในอนาคตได้เลย ตรงนี้สบายมาก ถัดมานะคะ ภายในชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องครัวและอีกหนึ่งห้องน้ำ ห้องน้ำด้านซ้ายมือเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง หรือว่าเป็นห้องน้ำของแขกค่ะ จะเป็นห้องน้ำนะ ไม่ได้เป็นไม่ได้มีโซนอาบน้ำของชั้นหนึ่งนะคะ และห้องนี้นะคะของเขาจะจะแบ่งกั้นโซนห้องครัวนะคะ มีประตูเปิดปิดกั้นไว้เลย ตรงนี้จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ ติดตั้งฮูดดูดควันไว้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีเชลฟ์ชั้นวาง ตัวเคาน์เตอร์ของเขาจะเป็นหินอ่อนนะคะ เดี๋ยวเจนพาไปดูโซนซักล้างหลังบ้านกันนะคะโซนด้านหลังนะคะยังจะจะเหลือเป็นโซนซักล้าง สามารถวางเครื่องซักผ้าหรือเป็นแบบว่าตากผ้าทำกิจกรรมหลังบ้าน จะเป็นโซนด้านทางนี้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มเติมได้เลย สบายๆมากเลย พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสองเลยนะคะ ระหว่างขึ้นไปชั้นสองนะ จะมีห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดด้วยค่ะ แล้วก็หลังนี้นะเขาจะติดตั้งวอลเปเปอร์ คือติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยค่ะตรงนี้สำหรับรอลูกค้ารอเจ้าของบ้านรายใหม่นะ ก็เพียงแค่ว่าใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมตกแต่งเล็กน้อยอันนี้ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดเจนสามารถเข้าไปได้เลย อันนี้คือเก็บได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ระหว่างทางขึ้นมานะ จะสังเกตวอลเปเปอร์ของเขานะคะ จะเป็นสีครีมทั้งหลังเลยเพื่อให้เข้ากับสีตัวบ้าน อันนี้ก็คุมโทนไปอีกแบบนึงนะคะ ขึ้นมาในส่วนของชั้นสองนะคะ เราก็จะพบกับตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมห้อง living room หรือเป็นห้องโถง สามารถเป็นมุมพักผ่อนเพิ่มเติมได้ และในส่วนของชั้นสองนะ เขาจะมีสามห้องนอนและอีกสองห้องน้ำค่ะ ขึ้นมานะจะสังเกตชั้นสองนะ เขาจะปูเป็นพื้นไม้ปาเก้ค่ะ ตรงนี้ยังดูเรียบใหม่อยู่เลย สีของเขายังสดอยู่เลยค่ะเดี๋ยวเจนพาไปดูห้องนอนแรกกันเลยนะคะ ห้องนี้นะจะเป็นเหมือนห้อง master bedroom ค่ะ ห้องนี้จะค่อนข้างกว้างเลยสามารถใส่เตียงหกฟุต แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้แบบ แบบว่าเป็นห้อง master bedroom แบบห้องใหญ่จุใจมากเลยค่ะ และในห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวเนาะเขาก็จะแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกห้องอาบน้ำไว้ให้เลย ซึ่งเขาก็จะทำประตูกั้นไว้ โดยรวมๆแล้วนะคะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการตกแต่งวัสดุของบ้านหลังนี้นะคะ ถึงจะมีอายุประมาณเกือบ ห้า ปี แต่ดูไม่เก่าแล้วก็ไม่ทรุดโทรมเลยค่ะ เปรียบเสมือนเป็นบ้านมือสองที่ยังใหม่อยู่เลย แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ในอำเภอเมืองด้วยเดินทางสะดวกมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันห้องนอนที่สองและที่สามนะคะ และห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนไซส์ขนาดกลางนะคะ วางเตียงไซส์หกฟุตหรือห้าฟุตได้สบายๆยังมีพื้นที่เหลืออยู่เลยค่ะ ซึ่งหน้าต่างของเขาก็ยังเป็นวิวหมู่บ้านวิวชุมชนอีกหมู่บ้านหนึ่งข้างเคียงนะคะ และสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ เขาจะสามารถ ใช้ห้องน้ำในส่วนกลางของชั้นสองได้โดยเขาทำประตูเชื่อมนะ เป็นทั้งห้องอาบน้ำและห้องทำธุระไปด้วยในตัวค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่เจนเปิดไปให้ดูเมื่อสักครู่เลย เป็นห้องน้ำที่ connect หากันเป็นเป็นห้องน้ำที่แชร์กันระหว่างชั้นสองนะคะ คือห้องเดียวกันสามารถใช้ห้องน้ำส่วนรวมของส่วนกลางของชั้นสองได้ สุขภัณฑ์เขาก็มาของโครงการเลยค่ะ ซึ่งโครงการนี้เขาก็จะเลือกใช้แบรนด์ American Standard นะคะ ถัดมาห้องนอนสุดท้าย ก็ยังเป็นห้องนอนไซส์กลางค่ะตรงนี้ จัดไซส์เท่าๆกันกับห้องนอนเมื่อกี้เลย สามารถใส่ King Bed Queen Bed ได้สบายๆเลยค่ะ พื้นที่ยังเหลือๆ หน้าต่างช่องแสงเขา ค่อนข้างบานใหญ่มาก เดี๋ยวเจนจะพาชมสวนรอบๆบ้านกันนะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะด้วยเนื้อที่ของเขา เก้าสิบสอง ตารางวานะคะ ก็จะมีต้นไม้ซึ่งให้ความร่มรื่นแล้วก็สีเขียวสบายตาภายในบ้านนะ โดยจะสังเกตนะคะ ภายในบ้านของเขาก็จะมีต้นหูกระจงค่อนข้างหลายต้นเลย เป็นจริงๆตรงนี้เป็นต้น เขาเรียกกันอีกชื่อนึงว่าเป็นต้นแผ่บารมีนะคะ ตรงนี้ก็จะ ปลูกไว้ค่อนข้างหลายต้นเลยค่ะ ภายในบ้านร่มรื่นมากเลย แล้วก็ในส่วนของชั้นสองที่เจนพาชมเมื่อสักครู่นะ เห็นวิวดอย ภูเขาลูกใหญ่มากเลยชัดแจ๋วมากเลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะ ใครกำลังที่กำลังมองหาลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ในอำเภอเมืองเดินทางสะดวกแล้วก็ติดถนนวงแหวนนะ หลังนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เนื้อที่เยอะมาก แล้วก็ยังเป็นเป็นบ้านมือสองที่สภาพใหม่ แล้วก็อยู่ในโครงการที่มีคุณภาพแล้วก็ การันตีการดูแล แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมมากเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เหลือค่อนข้างเยอะเลย จะทำเป็นสวนหรือว่าจะลงสระว่ายน้ำตรงนี้ก็แนะนำค่ะแล้ว สำหรับคนที่ชอบพื้นที่กว้างๆนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์เลย ส่วนตรงนี้จะเป็น โซนด้านหลังบ้านนะคะ ที่เป็นโซนซักล้างเมื่อสักครู่นะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ชมภาพภายในวิดีโอคร่าวๆบ้างแล้ว แล้วก็บริเวณรอบบ้านเลยนะคะ ถ้าถ้าใครกำลังหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่เจนแนะนำหลังนี้เลยค่ะ บ้านใกล้เมืองทำเลดีมาก อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ แล้วตั้งอยู่ในโครงการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆนะคะ หลังนี้นะจะอยู่ที่หกล้านหกแสนบาทค่ะ สอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายเพื่อชมบ้านเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาที่บริษัท Kumuang Properties หรือ แอด Line at Official ของคูเมืองได้เลยค่ะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อยากให้เจนหรือว่าทางทีมงานไปชมบ้านโครงการไหนเพิ่มเติม ทิ้งเม้นต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวทางเจนและทางทีมงานตอบเม้นต์ทุกคนเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ